สวัสดีครับผมอรสา ครับ ยางตลาดอ่าตลาดธวัชครับผม ตลาดปลาครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนอย่างเป็นทางการครับผมพอกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับ กับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับผม วันนี้มายางตลาดธวัชครับ เทศบาลตำบลธงธานีครับผู้ใดเคยมานะครับผม เออ เธอ สวยมากเลย เอาปะ เดี๋ยวก่อน เดินหาอะไรกัน เนี่ยผักชี เอาเอาอีกแล้วครับผม ช่องช่องไงครับเขาลงคลิปเลี้ยวกันอีกแล้ว อะไรลูก
เปล่า
ช่องใหญ่เขาลงกำลังลงเลี้ยวครับช่องใหญ่ ห้องช่องหน่อยครับ ว่าผักชีลาวทาง อืม
เนี่ยตลาดปลา
โอ้ตลาดนี่โดนแล้วได้ครับผมนี่พากันมาตลอดครับ มามาจากกรุงเทพยามใดก็จะมาแวะอยู่พี่แหล้วครับ มันก็จะมีพวกไก่พวกปลาครับ นี่เป็นเป็นปลากัมซี่เนี่ยนะครับ โอ้ยปลาขาวเธอปลาตอง ถ้าถ่ายสันมาน้ำนี่ก็จะเอาปลาตองเลยเนี่ย ครับออกพักเป็นบ้านนะครับผม นี่เป็น ไก่บ้านครับพี่น้อง มีไก่มีเป็ด ครับ เป็นปลาครับผม ก็ปกติผมก็มามาย่างแวะเรื่อยอยู่ครับผมแต่มามาจากมุกดาหารยามใดก็สิแวะ ถามว่าตลาดพรเพชรกันนี่แหละครับมาแวะตลาดไอ้ธวัชเนี่ยครับมาซื้อปลาตอง ซื้อพวกผักพวกข่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ผัก นี่ครับ เธอเนี่ยฟักทอง
เออ
นี่
สวยอ่ะ
สามจานห้าสิบ
สามจานห้าสิบบาทจ้ะแม่
อ่าครับ
สามจานนะ ขายทำแล้ว ตัวนี้ดอกน้อยหรือดอกใหญ่เอาดอกนี้ล่ะ
สำคัญ
บ่มันสิเปื่อยไว้ไง
นี่ครับบักอื้อบักอื้อน้อยครับเอาไปต้ม ของแซ่บนะครับ เฮ็ดเฮ็ดคอนมานะ เฮ็ดเฮ็ดบด ใส่ใส่แกงหน่อไม้
แบตเราคงจะเต็มแล้วแหละ
อย่าง
น่าจะห้าสิบ
น่าจะยี่สิบ
นี่ครับบักอื้อครับ
ของพี่ก็ชาร์จช้าน่าจะสามสิบไม่งั้นก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ชาร์จไม่เข้า
อันนี้หมาคนสดอ่าทีมเถือ นี่ครับวันนี้มากับลูกน้องครับ กับคนดื้ออรสาตัวดื้อ นี่ครับ อืมไข่ ดักแด้ บ่อ๋อ
อ้าวก่อน
บ่แม่น
ระวัง
โอ้ต้นมันเริ่มมายังเนาะสิบบาทเอาว่าเอาไป ไปฟิต
สมดีมันบ่
กอกกอกบ้านเรานะครับ เป็นตลาดปลาครับอยู่อ่าธวัชดินแดงครับผม ของของหลายครับของบ้านๆเราครับหลาย บักนาวโอ้ อยู่กรุงเทพหน่วยเจ็ดบาทนั่นคือสิคักเลย <chuckles> สุดยอดครับ นิ้งเดินมาลูกไม่เป็นไรเดินมา อืม ครับ พวกผัก หรือว่าของสดก็มีครับมันมีกุ้ง อืมครับพี่ กินบ่ลูก นมครกนมหวานอยู่ฝั่งนู้น อืมโอ้ม บางอันบอกเหมา อะไร
น้ำลำไยนะ
อ่าลำไยเอา
ก็เอาสิลูก
เอาแก้วเล็กสองสองแก้ว
ซีมาบ่ลูก เอาบ่
อืม น้ำลำไยสดครับ จะไอเปล่า ยาแก้ไอใช่ไหม
ไม่ไอ
ฮะไม่ไม่ไออย่างเดียวเลย อืม
หนูไม่ต้องกินเนื้อหนูกินแต่น้ำก็ไม่ไอ
<chuckles> อืม อยากกินน้ำลำไย หนูอ้วน น้ำลำไยสดครับ กับปกปกติก็มาแวะอยู่เรื่อยอยู่ครับผมแต่ว่าบางทีก็ ถ้าเราบางทีฟ้าวอะครับ ก็บ่ค่อยได้แวะ มื้อนี้มีเวลาสองมื้อ นี่ครับ แวะมาชิมได้ครับผมอยู่ตลาดธวัชนี่แหละครับ อืม น้ำลำไยสดอร่อยหรือเปล่าลองชิมดูดิ รีวิวหน่อยสิเร็ว
หนูก็บอกอร่อยนะลูกนะ
รีวิวหน่อยสิเร็วอร่อยไหม
คุณค่ะ
อยู่เต้ฟืด
อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยโอ้
โกหกเนาะ
ย <chuckles> อ่าเลยขอบคุณครับ เป็นตลาดอ่าของตำบลธงธานีครับผมหรือว่าธวัชดินแดงเนี่ยครับผม อืมป๊าด ทางนี่เหมาคาแล้วครับ <chuckles> คาอ่อนครับผม อืม อืมมีกุ้งฝอยมีปู ครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาเอาไปเอาของหวานให้พอดีกว่า
มองช่างมาซื้อยังไม่ทันได้เบิด
เศร้านะเหลือถุงเดียว
รอบเที่ยงไง ซื้อรอบเที่ยงอีกสี่ถุง
อ๋อรอบเที่ยง อ๋อบ่เป็นหยังซั้น นะครับ เนาะ
ซื้อรถเพียงอีกสี่ถุงพ่อกินแค่ถุงเดียวอีก
อืมแล้วน้องนิ้งจะกินอะไรอะซื้อให้น้องนิ้งเลย นิ้งจะกินอะไร เอาอะไรอะ
พ่อถามมันสิกินอันนี้บ่
เอาหัว
น้ำเต้าหู้เออกินบ่ล่ะ
เนี่ยไข่พะโล้ไอ้น้องนิ้งกินข้าวกับอะไร
พ่อต้มไก่อยู่เด้
อ๋อกินต้มไก่ก็ได้นะ
เอายังบ่ล่ะกินลูก
ครับ เป็นบรรยากาศในตลาดแรงครับเป็นตลาดช่วงช่วงแรงครับ
เอาบ่น้ำเต้าหู้ บ่เอาเอายังบ่ ยัง
แต่พักซี่เธอได้วะเพิ่งออกไปทางนอก
ยังแล้วยังไม่ทันได้ได้เดี๋ยวจะไปวางกินน้ำบ่อนาซื้อเอาเลยทางใน
เหรอ
ตอนนี้เขาจะผสมกันด้วยนะ
อืมว่า มันมีที่แยกอยู่ว่าโอ้ฟังผิดกับพี่ค้า อืม ไม่มีอะไร
ยังน่ะ
ปะ
ฟาดถั่วคือกำใหญ่แท้ สิบบาท
ว่าเออมันบอกไงหนึ่ง
กำลังเหี่ยวนะ
โอ้
ไอติม ยังลูกยัง
ย่างไปลูกย่างไป อืมครับ ตามตามช่องใหญ่ครับผม
กินบ่ใส่
เออเอาเอาอยู่ใคร
เราจะไปกินข้าวอีกไหม
เออ
เอามาละ
กินข้าวจะเดียวละ ข้างนอกจะเป็นแบบขายอาหารนะครับผม
อุ้ยเธอปลูกบวบในเมืองตัวนี้ให้งาม
ข้างในของสดครับ
ฮะ
ฮะ
เนี่ยมันตัวนี้ให้งามเนี่ย
เอ้าครับ ก็เคาะร้านคุณแล้วเนาะอืม
เคยซื้อเลย พอกันนะนี่
อ่า
พอแล้วนะ
พอแล้ว เพราะว่ามันกลับไปซื้อเก็บไว้มันหยุบ
เออ แม่นมากแน่นอนนะเขาเอาไปแกงอยู่
อืม ต้มกระปน
กินบ่บอกมา
ฮะ
บอกมาเอาบ่
ว้าวว้าว
คือไปกินสมสุนยหมกกินสมมาอื่นนี่
<laughs> แล้วแต่ โอ้ บ่ดำเลยทางฝุ่นดำกว่า
ทางไหน
เห็นจานที่ฝุ่นบักดำอยู่ หม่องเขาซื้อบักอื้อนะ
แม่นบ่มีอยู่สิ
เออมีโพด
นี่บ่ได้เบิ่งไง
ริมอะทางริมสุดอะ ว่าดีหมูกระทะสั่งกิโล
เดี๋ยวน้องแม่
นี่เลี้ยวไปนี่ อยู่ทางฝุ่น
โอ้
<laughs> เดินเลี้ยวตรงนี้ก็ได้
มันจะปัก
หาหาบักเหมาครับ เพราะว่า อ่าเห็นบักเหมาทางนี้ล่ะ นะครับ
ไม่ใช่
นั่นก็ว่าอยู่ทางแถวนี้ล่ะ
ไม่บอก ย่ามเลยแต่ว่ามัน
โอ้ บ่เห็นอีหลี ทางไหนวะ ตามล่าหาบักเหมาครับ โอ้พี่อยู่พี่ โอเคพอแล้วครับผม อ่าสำหรับช่วงนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็สิฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ ฝากบรรยากาศครับผมตลาดธวัชนะครับสำหรับผู้ใดที่ อ่ามาซื้อของหรือว่าแวะผ่านครับตลาดธวัชดินแดงครับก็ มาแวะได้ครับผมเพราะว่า ของหลายครับยามมื้อแลงครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้มาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกผู้ทุกคนที่เขาเบิ่งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะน้องนิ้งปิดคลิปหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่